สวัสดีค่ะ มาตามติดคดีความคืบหน้าของน้องชมพู่นะคะ 114 วันแล้วสำหรับกรณีปมปริศนาการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เด็กน้อยวัย 3 ขวบ ที่หมู่บ้านกกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร หลังหายจากบ้านพักไปเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 และมาพบศพน้องชมพู่วันที่ 14 พฤษภาคม 2563 บนเขาภูเหล็กไฟ และณตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เร่งหาหลักฐาน อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ต้องรอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสรุปคดีของน้องชมพู่ออกมาอีกครั้งค่ะ หมอดูดังฟันธง พ่อน้องชมพู่ฉายแววพิรุธที่สุด เมื่อไม่นานมานี้นะคะ อาจารย์มงคลรอดเที่ยง ฉายาหมอดูไฮโซ ได้นำวันเดือนปีเกิดของคนในครอบครัวของน้องชมพู่ ซึ่งได้แก่ ลุงพล พ่อน้องชมพู่ และน้าแต ไปให้ทางหมอดูได้วิเคราะห์ถึงนิสัยใจคอ ตลอดจนดวงชะตาชีวิตในอดีตและอนาคต อย่างไรก็ตามก็ต้องบอกก่อนนะคะว่า การดูดวงชะตาจากวันเดือนปีเกิด ผ่านไพ่ยิปซีครั้งนี้ ทางทีมข่าวเองไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดว่า เป็นวันเดือนปีเกิดของบุคคลใด เป็นการให้หมอดูทำการดูโดยอ้างว่าเป็นดวงของบุคคลทั่วไป ดวงชะตาของลุงพล หรือชัยพลวิภา ลุงของน้องชมพู่ ซึ่งตรงกับวันอังคารที่ 17 สิงหาคม 2519 อายุ 44 ปี โดยทางอาจารย์มงคลได้หยิบไพ่ออกมาจำนวน 10 ใบ ในส่วนของอุปนิสัยนั้น เป็นคนที่มีความสามารถ จิตใจดี แกร่ง นิสัยจุกจิก มองการไกล และชีวิตค่อนข้างลำบากในอดีต ต้องต่อสู้กับชีวิต ส่วนชะตาชีวิตในอนาคตนั้น ยิ่งอายุมาก ยิ่งได้ดี แม้ว่าจะมีมรสุมในช่วงอายุ 45-46 ปี จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เป็นคนดวงแข็ง ได้ไพ่เดอะซัน ที่หมายถึงจะมีดวงเป็นคนดังในทิศทางที่ดี ประจวบกับไพ่อีกหนึ่งใบ ที่แสดงถึงนารีอุปถัมภ์ อย่างไรก็ตาม ไม่ปรากฏไพ่ที่แสดงถึงความโหดร้าย หรือเชื่อมถึงเกณฑ์ฆาตกร สำหรับดวงของนายอนามัย พ่อของน้องชมพู่ วันเกิดตรงกับวันอังคารที่ 22 พฤศจิกายน 2525 โดยทางอาจารย์มงคล ระบุว่า ไพ่ใบแรกขึ้นมา ก็เป็นไพ่เจ้าชายดาบ สะท้อนถึงอารมณ์อำมหิต ใจร้อน โกรธแรง วัยรุ่นใจร้อน เป็นดวงของคนขาดสติ มีอุปสรรคสูง อุปนิสัยง่ายๆคือ ทำอะไรที่ขาดสติ ซึ่งดวงคนนี้ ฉายแววที่น่าต้องสงสัยมากที่สุดทั้ง3คน เพราะดวงเขาโกรธแล้วจะไม่สามารถยับยั้งชั่งใจได้ อดีตของเขาจะเป็นคนที่เสียเพราะคำพูดและอารมณ์ เป็นที่รักของพ่อแม่ แต่เกเร ขณะที่ดวงชะตาของนายนรินทร์หลาโพ หรือน้าแต ที่มีศักดิ์เป็นน้าของน้องชมพู่ เกิดวันที่ 10 สิงหาคม 2528 อายุ 35 ปี โดยทางอาจารย์ทำนายจากไพ่ว่า อุปนิสัยเป็นคนอ่อนไหว มีวิบากกรรมในชีวิต เกี่ยวกับเรื่องราวของความรัก ในส่วนของอายุ 35 ปี อนาคตจะมีจุดเปลี่ยนแปลง เรื่องของความรัก จะมีความเข้มแข็ง และสิ่งที่ดี จากผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ทั้งนี้มีไพ่ที่บ่งบอกว่า หากคนนี้กระทำความผิด จะสำนึก และมีกรรม คอยหลอกหลอนให้ออกมายอมรับผิด ซึ่งการทำความผิด หากทำจริง ไพ่ก็บอกว่า เป็นการทำผิด ด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ขาดความอบอุ่น จากในอดีต
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ